เด็กชายวิจารณ์เกต วันนี้จะมาเล่านิทาน ไดโนเสาร์กันนะครับ เมื่อ100 ล้านปีก่อน มีไดโนเสาร์สองประเภทคือเปลี่ยนคือประเภทกินเนื้อประเภทกินพืช ตัวแรกคาโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์วัวกระทิง ที่มีขาอันทรงพลังและหางอันยาวเหยียดแขน ที่เล็กของคาโนซอร์นั้น จะเอาไว้ข่วน และปากอันใหญ่ กับเขาจะเอาไว้ กัด และหาง ที่จะฟาด และหนามที่จะแหลมคม ตัวที่สองสไปโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์ที่เหมือนไดโนดอนที่มีครีบแล้วสไปโนซอรัสจะเหมือนไดโนดอนที่สุดก็คือ อยู่ในน้ำกับอยู่บนบกได้สไปโนซอรัสเหมือนไดโนเสาร์ และสไปโนซอรัสมีปากยาว มีมือที่ทรงพลังขวา และครีบที่ติดตามตัวมัน มันก็เลยชื่อว่าสไปโนซอรัส ด้วยครีบที่เหมือนสไปของมัน ตัวที่สองอินโดไมนัส
ศีรษะ
อินโดไมนัส คือ ไดโนเสาร์ที่ถูกสร้างในจูราสสิกเวิลด์ภาคแรกสุด
มือเข้ามือ
อินโดไมนัสเป็นคู่ปรับตลอดกาลของทีเร็กซ์ อินโดไมนัส มีหางอันยาวเหยียด และขากับแขน ในภายหลัง อินโดไมนัสโดนโมซาซอร์คาบไปกิน ตัวที่สองไม่ใช่ ตัวที่สี่ ทีเร็กซ์ ทีเร็กซ์ เป็นไดโนเสาร์ยาชา ทีเร็กซ์ มีเล็บอันยาวเหยียด มือที่เล็กมาก และปากอันใหญ่ยักษ์ และทีเร็กซ์ ยังมีหางอันทรงพลัง ตัวที่ห้ากาโบซอรัส กาโบซอรัสที่เหมือนทีเร็กซ์จะมีเล็บสามเล็บ และขาอันทรงพลังกับหาง ที่ ยัดได้ และกาโบซอรัสมีสีเขียว ตัวที่หก กากอนซอรัส กากอนซอรัส คือ ไดโนเสาร์ ที่ ฉลาด มีเล็บที่ยาวเหยียด แล้วก็ ขาอัน ใหญ่ ตัวที่7แรปเตอร์ แรปเตอร์เป็นไดโนเสาร์ที่ฉลาด และก็เก่ง ในหนังที่แรปเตอร์มีชื่อว่าบูเดอะแรปเตอร์มีเพื่อนชื่อว่าเดลต้าใจเอ็กโค แรปเตอร์ ฉลาดมากแล้วก็วิ่งเร็วมาก
ต่อไปกินพืช
ตัวต่อไปที่ผมจะเล่าคือกินพืชนะคะ ตัวแรกแองกิโลซอรัส แองกิโลซอรัส มีหางเป็นลูกตุ้ม แล้วก็เกาะแข็งบนหลัง แล้วก็เขา ตัวที่สองของตัวกินพืช ไทรเซราทอปส์ ไทรเซราทอปส์นั้น เป็นไดโนเสาร์เกาะ ที่ มีเขาข้างหน้า นะครับ ตัวที่สาม หางหนาม ไดโนเสาร์ ไม่ใช่ ตัวที่สามไดโนเสาร์ซอรัส ไดโนเสาร์ซอรัสเป็นเจ้าหางหนามที่ใหญ่ยักษ์ ตัวที่สี่ของกินพืชนั้น กาไปโนซอรัส กาไปโนซอรัส คือคอยาว ที่ เก่งกาจ และใหญ่ที่สุดในคอยาว ตัวต่อไปของกินพืช กาโมกอซัสซอรัส มันเป็นตัวกาโมกอรัสโกซัส เป็นไดโนเสาร์กินพืชแล้วก็กินปลาเป็นอาหาร ตัวต่อไป สไมโนซอรัส สไมโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อกับกินพืช ที่ใหญ่มาก และ เก่งด้วย ไดโนเสาร์กินพืชกับไดโนเสาร์กินเนื้อจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะไดโนเสาร์กินเนื้อจะกินพืชเป็นอาหาร จบแล้วครับ